ครับผมคลิปนี้ก็สิพาเข้าครัวนะครับ มาเฮ็ดราดหน้าหมี่กรอบทะเลครับ ทอด ทอดหมี่กรอบไว้ ผักสะเด็ดน้ำมันจักหน่อยก็เอาใส่จานนะครับ บัดนี้มาเตรียมน้ำราดกันครับ ผักมีก็ใส่แครอท บรอกโคลี แล้วก็กวางตุ้งนะครับสามผัก ขาดบ่ได้คือปลาหมึก กุ้งนะครับ ตัวใหญ่ๆโตๆตีไข่ใส่นำครับหน่อยหนึ่งอ่าเพื่อความสวยงาม เทลงไปเลย เทลงไป อ่า พอแต่น้ำเดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วก็คน คนน้ำเดือดแล้วเราก็เอาแป้งมันสำปะหลังเทลงไปครับ พอ พอพอมันจะเหนียวโพดนะ เราคนเบิ่งคนเบิ่ง โอ้พอดีเลย พอดีโอ้หอมหอมหอม โอ้ อ่าเสร็จแล้ว อ่ะ ราดเลยเนาะ โอ้ โอ้น่ากิน มาราดใส่หมี่กรอบนะครับ เอาปลาหมึกใส่นำแหน่โอ้มาแล้วมาแล้ว ใส่อีกจักตอนแหน่ปลาหมึกแหม โอเคครับโอ้สีสันสวยงาม อร่อยพร้อมนะครับที่สำคัญต้องอร่อยพร้อม นี่ โอ้โอ้ เรียบร้อย